สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพี่เดือนนะคะ มาแนะนำรีวิวรถ1คันเป็นกระบะ วีโก้นะคะตัวนี้เนาะวีโก้แชมป์นะคะ ปี 2015 นะคะ 2.7 ตัว J นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทนะ 5,000 กว่าบาทนานได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ ตัวนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะ ได้กระบะวีโก้ปี 2015 ไปขับเลยนะ ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆพอกับรถเก๋งเล็กๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะ ตัวนี้ยางใหม่เนาะรถเพิ่งมานะคะ ตัวนี้เนาะรถเพิ่งเข้ามานะยางใหม่4เส้นเลย ใช้อีกนานๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ กระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวเนาะอยู่ตรงกระจกด้วยนะ เป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้เนาะที่ดึงที่เปิดนะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ครอบไว้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยหลังคาแคลรี่บอยเนี่ยเขาติดออกมาจากศูนย์ ดูได้จากโทนสีรถสีตัวรถกับสีหลังคาแคลรี่บอยนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้ สามารถบรรทุกหนักได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนตรงนี้นะแหนบเดิมๆนะแหนบไม่ได้เสริมมาเยอะเพราะเดิมเจ้าของเขาคือไม่ได้บรรทุกหนักนั่นเองเนาะก็เลยไม่ได้เสริมแหนบและมีกันชนหลังเนาะเป็นบันไดขึ้นได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นกันชนหลังอย่างดีเลยเนี่ยติดมาแถมมากับรถเลยนะคะ ตัวนี้เนาะติดออกมาจากศูนย์เลย หลังคาแคลรี่บอยสามารถเปิดได้นี่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ข้างในเนี่ยมันหุ้มด้วยนะหุ้มแบบหลังคาแบบเนี่ย liner นี่แบบ liner ของโตโยต้าเลยดูโลโก้ของเขาชัดเจนเลยนะเด่นเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยบรรทุกว่าเอ้ยโดนของหนักขูดถูสไลด์หรืออะไรไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้และที่สำคัญหลังคาแคลรี่บอยเขาเคลือบด้วยแบบเหมือนเป็นกำมะหยี่อะนะตรงนี้นะเหมือน มันจะแบบมันกำมะหยี่อะแบบเวลาเราอะไรเงี้ยมันก็จะไม่กระแทกนะคะ ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ จบจากตัวนี้ก็จะเป็น Hilux Revo แล้วนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวเราเข้าข้าง ในรถกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ในรถทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะ ใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยุด้านนี้นะคะ วิทยุเครื่องเสียงทุกอย่างนะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตรงนี้เนาะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะจ๊ะเป็นเบาะกำมะหยี่และที่สำคัญ Smart Cab สามารถเปิด cab ได้ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันนะว่ายังไงเนี่ยมีปุ่มแก๊สนะคะ ตัวนี้ติดแก๊สแน่นอนนะคะ มีปุ่มแก๊สนะเป็นแก๊สหัวฉีดนะคะ ตัวนี้เนาะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะไม่มีฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวนี้เนาะมันจะเปื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อสะดวกในการแบบทุกทีเนี่ยถ้ามันมีฝาครอบเครื่องมันดีไหมมันก็ดีในส่วนหนึ่งแต่มันจะลำบากเวลาเขารื้อเขาอะไรเงี้ยอยากดูเช็คเครื่อง อย่างนี้มันก็จะระบายอากาศได้ดีกว่าเลยนะคะ ตรงนี้เนาะและที่สำคัญนี่แบตลูกใหญ่แบตใหม่เลยนะคะ ตัวนี้แบตรู้สึกเขาจะ เพิ่งเปลี่ยนมาวันที่ กล้องถ้ามองจะเห็นไหมคะวันที่ 26 เดือน 3 63 นี่เลยใหม่มาก แบตแค่เดือนกว่าๆเองนะตัวนี้เนาะเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะตัวนี้เนาะลูกค้า คนไหนได้ไปเนาะใช้กันยาวๆไปเลยนะสำหรับแบตเตอรี่เนาะพอเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณเดือนเดียวเองนะคะตัวนี้เนาะคานหน้าคานเดิมหมดนะคะตัวนี้ทุกอย่างอยู่ครบเพจเปิดทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะตรงนี้เนาะวันนี้พี่เดือนขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กินอะไรนะครับ